ผมรอคอยมา 3,000 ปี ก็เพื่อตามหาคนผู้หนึ่ง
3,000 ปีก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณเป็นใครกันแน่
ผมจะไม่ให้คุณเป็นอันตรายแน่นอน
ท่านฟื้นขึ้นมาสิ ลู่เหยียน
คนที่ผมตามหามาตลอดก็คือคุณ
คุณเลือกที่จะปกป้องหวีเติงเติง หรือจะช่วยเหลือเผ่าผู้ที่น่าสงสารเหล่านี้
ฉันกับตังเติง เลือกได้เพียงหนึ่ง
คุณก็เหมือนกับฉัน เป็นแค่คนที่ดิ้นรนในความรักที่ไร้ความหวังเท่านั้น
ลู่เหยียนรอเธอมา3,000 ปี ทำไมเธอถึงจะทิ้งเขาล่ะ
ลู่เหยียน ครั้งนี้ให้เป็นฉันเอง
ฉันจะไม่ให้เธอเกิดเรื่องขึ้นอีก ไม่เด็ดขาด ผมทำได้ก็แค่ สร้างความฝันให้คุณ